ท่านได้จับนะคะ แต่ว่ากระเด้งออกมาเองนะคะ เลขห้านะคะ สงสัยท่านจะให้แล้วนะคะ ยังไม่ทันได้ ล้วงไหเลยนะคะ ปกติต้องล้วงไหถึงจะได้นะคะ อันนี้กระเด้งออกมาเองแค่สั่นไหเฉยๆนะคะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีทุกทุกคนที่กำลังรับชมรับฟังและที่กำลังติดตามช่องหมีขาวกินจุกจิก Channal อยู่ในขณะนี้ค่ะ วันนี้หมีขาวกินจุกจิก Channal พาคุณผู้ชมมาทำบุญนะคะ ที่วัด แสนสุขตำบลแสนสุขนะคะ อยู่ในเขต อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่เลยนะคะเข้ามา ตรงจุดแรกนะคะ เป็นซุ้มประตูทางเข้าวัดนะคะ พอเข้ามา ถึงซุ้มประตูทางเข้าวัด จุดแรกที่เข้ามานะคะ เราก็จะมาเจอกับ ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ มาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภตรงจุดนี้จะเป็นจุดแรกที่เราจะมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภนะคะ อ่า ตรงจุดนี้เมื่อตะกี้เราไหว้ขอพรขอโชคขอลาภไปแล้ว แต่ว่าเราลืมถ่ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะพาไปทำบุญ ตรงบริเวณจุดที่สองนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้พอเราเดินมาจากทางซุ้มประตูหน้าวัดเสร็จแล้วเราเดินมาตามทางเดินที่ทางวัดทำไว้นะคะ เราก็จะเจอกับ ร้านหาบเร่แผงลอยนะคะ ของกินก็จะมาตั้งขายภายในเขตวัดมีหลายอย่างหลายแนวนะคะ อันนี้ไปทางนี้ก็จะเป็นจุดไปลานจอดรถที่อยู่บริเวณ ด้านหลังนะคะ จุดบูชา ธูปเทียนดอกไม้นะคะ อันนี้คือจุดแรกนะคะพอเราบูชาดอกไม้ธูปเทียนน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วเดินเข้ามาทาง ประตูวัดนะคะ เราก็จะเจอ พระพุทธรูปประจำวันเกิดนะคะ พระพุทธรูปประจำวันเกิดจะตั้งประดิษฐาน อยู่ในเขตวัดนะคะ ใครเกิดวันไหนก็มาบูชาพระประจำวันเกิดของ ตัวเองได้เลยนะคะ ตรงบริเวณจุดนี้นะคะ ก็คือวิหารออยเตียนสรูนมหามุนีดาบสหรือว่าวิหารหลวงปู่สวนเทวดาเดินดินนะคะ เขาก็จะอัญเชิญมาประดิษฐานอยู่ในบริเวณเขตวัดนี้เช่นกันนะคะ ท่านใดที่ศรัทธาเลื่อมใสเกี่ยวกับหลวงปู่สวงก็เดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาภ ตรงบริเวณจุดนี้ได้นะคะ เราได้หกเก้ากับสองหกนะคะ คุณผู้ชม หกเก้า และก็สองหกนะคะ สามหกนะคะ อันนี้ถัดจากศาลจำลองหลวงปู่สวงออกมาก็จะเป็น ศาลเจ้าแม่ตานีนะคะ ศาลเจ้าแม่ตานีทองสุขนะคะ ก็ มีคนมาขอหวยขอพรขอโชคขอลาภแล้วท่านก็ให้หวยแม่นนะคะ มีคนนำชุดไทยมาถวายหลายชุดมากเลยนะคะ ดูจากจำนวนชุดไทย ที่แขวนอยู่นี่ก็คือหลายสิบชุดมากนะคะ ขนาดนำออกไปแล้วบางส่วนนะคะ ท่านได้จับนะคะ แต่ว่ากระเด้งออกมาเองนะคะ เลขห้านะคะ สงสัยท่านจะให้แล้วนะคะ ยังไม่ทันได้ ล้วงไหเลยนะคะ ปกติต้องล้วงไหถึงจะได้นะคะ อันนี้กระเด้งออกมาเองแค่สั่นไหเฉยๆนะคะ เลขต่อไปเลขที่สองนะคะ ว่าเราจะได้เลขอะไร ก็ยังเลขห้าอีกเหมือนเดิมนะคะ ห้าห้าสาม อันนี้เลขสาม ห้าห้าสามนะคะงวดนี้ ต่อไปเสียงเซียมซีนะคะ ดูขา หนึ่งสอง โค้งมาทางด้านนี้ก็จะเป็น รูปปั้นแล้วก็จุดนั่งรับลมชมวิวใต้โคนมะม่วงนะคะ อันนี้คือจุดทางเดินเข้าไปยังเมืองสวรรค์นรกบาดาลนะคะ เดี๋ยวเป็นหน้าตายังไงพาไปชมข้างในกันเลยจ้า อันนี้รูปปั้น ตอนพระพุทธเจ้าประสูติและ ทรงพระดำเนินได้เจ็ดเก้านะคะ
อันนี้ภายในเขตวัดนี้นะคะ เวลาที่เราเดินเข้ามาตรงจุดแรกเราจะเจอ พระพุทธรูปประจำวันเกิด จุดที่สองก็จะเป็นวิหารหลวงปู่สวง จุดที่สามก็จะเป็นเจ้าแม่ทองสุข แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมนะคะ หลังจากนั้นพอเราเดินมาเรื่อยๆตามทางเดินนะคะ สังเกตทางฝั่งขวามือเราก็จะเจอรูปปั้นชนิดต่างๆ วางเรียงรายอยู่ เต็มเลยนะคะ ตาม ขอบกำแพงวัดทางด้านขวามือนะคะ ซึ่งรูปปั้นชนิดต่างๆที่เราเห็นอยู่ใน คลิปตอนนี้ก็คือรูปปั้นที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานนะคะ อันนี้ก็จะมีการเชิญรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณโนมาประดิษฐานไว้ในบริเวณเขตวัดด้วยนะคะ อันนี้คือส่วนท้ายสุดของวัดนะคะ บริเวณท้ายวัดก็จะมีรูปปั้นชนิดต่างๆวางเรียงรายอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ เป็นรูปปั้นที่แฝงไปด้วยกุศโลบายว่าให้มนุษย์เราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ จงละเว้นความชั่วประพฤติตนดีงาม ตายไปจะได้ไม่ต้องไปตกนรก ไม่ต้องไปตกกระทะทองแดง ตายไปจะได้ไม่ไปเป็นเปรตนะคะ ตายไปจะได้ไม่ต้องโดนยมทูตยมบาลเอาเลื่อยมาเลื่อยตัว ไม่ต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ตายไปจะได้ไม่ต้องโดนสัตว์ชนิดนั้นกลับมาทรมานเราเนี่ย รูปปั้นเนี่ยก็คือถ้าท่านใดที่ประพฤติผิด ข้อกาเมก็จะโดน นกมาจิกโดนท่านยมทูตให้ปีนต้นงิ้วนะคะ รูปปั้นที่ตั้งเรียงรายอยู่ภายในเขตวัดนี้ มีเนื้อที่อยู่ประมาณสองไร่สองงานนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว มีพุทธศาสนิกชน มีผู้ปกครองพาเด็กๆเดินทางมาทำบุญที่วัดแห่งนี้ แล้วก็มาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากนะคะ มีทั้งชาว ไทยแล้วก็มีทั้งชาวต่างประเทศนะคะ
ใช่มุมนี้เย็นมากเลย
ที่เห็นอยู่ในนี้ก็จะเป็น ในส่วนของแดนนรกนะคะ วัดแห่งนี้จะแบ่งแยกกันออกเป็นสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งนรกที่เราเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะคะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ก็จะเป็นทางฝั่งแดนสวรรค์นะคะ อันนี้เรานำเสนอในฝั่งแดนนรกก่อนนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นชนิดต่างๆ วางอยู่เรียงรายมากมายนะคะ ผู้ปกครองท่านใดหรือ พุทธศาสนิกชนหรือท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบอยากเดินทางมาท่องเที่ยวก็มาได้นะคะ ปักหมุดปัก จี พี เอส วัดแสนสุข ตำบลบางแสน อำเภอเมืองชลบุรี แล้วเดินทางตามหมุดตาม จี พี เอส มาได้เลยนะคะ รับรองว่ายังไงก็ไม่หลงนะคะ อันนี้คือต้น โพที่มีอายุเก่าแก่นะคะ อายุประมาณร้อยกว่าปีนะคะ ต้นใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขาร่มเย็นมากค่ะ
ทางฝั่งสวรรค์นะคะ ฝั่งนี้ เมื่อกี้ที่เรามาเป็นฝั่งนรกนะคะ อันนี้ฝั่งสวรรค์นะคะ ก็จะมี รูปปั้นยักษ์เทพธิดานางฟ้านะคะ อันนี้เราจะมาไหว้ขอพร กุมารทองอยู่ทางฝั่ง แดนสวรรค์นะคะ แล้วเราก็จะมาจับเสียงชีเสียงโชคเสียงลาภกันนะคะคุณผู้ชม หนึ่งสองนะคะหนึ่งสองหนึ่งสองสงสัยงวดนี้จะออกหนึ่งสองนะคะ เพราะว่าได้หนึ่งสองมาสามที่แล้วนะคะ ตั้งแต่มาวัดเนี้ยอยู่ตรงวัดหลวงเอ้ยตรง อาสมหลวงปู่สวงก็หนึ่งสองตรง เจ้าแม่ตอนนี้ก็หนึ่งสองมาตรงนี้ก็หนึ่งสองนะคะ สงสัยหนึ่งสองงวดนี้น่าจะมานะคะ ลองตามดูได้นะคะคุณผู้ชมตามดูได้เล่นๆนะคะหนึ่งสองนะคะ ย้ำๆเน้นๆหนึ่งสองนะคะ อันนี้เราจะซื้อขนมปังไปให้น้องปลากันนะคะ เป็นขนมปังแล้วก็ ข้าวโพดคั่วนะคะ อันนี้ไม่ได้ซื้อไปกินเองนะคะ ซื้อไปให้น้องปลานะคะทำบุญกับน้องปลานะคะตะกร้าละยี่สิบบาทนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเปิดการมองเห็นของช่องให้หนูด้วยนะคะ ช่วงนี้ช่องหนูถูกปิดกั้นการมองเห็นจาก YouTube หนักมาก การมองเห็นของช่องจากในระบบ จะน้อยลงเยอะกว่าเดิมมากๆนะคะ คลิปหนูจะไม่ค่อยขึ้นหน้าฟีด ของคุณผู้ชม ท่านอื่นๆที่ยังไม่กดติดตามนะคะ ดังนั้นถ้าต้องการที่จะได้ชมคลิปดีๆเด็ดๆของหนูอยู่บ่อยๆเรื่อยๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อๆไปให้หนูด้วยนะคะ แล้วคุณก็จะไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆที่เรานำมาเสนออย่างแน่นอนจ้า ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามจ้า